มาพี่น้อง พาอัปเดตมันนา ที่มาปลูกไว้ 20 วัน แตกตาแล้วจ้า กำลังเขียวสวยงาม ดินแห้งแห้งพี่น้อง นับถืออีหลีมันนี่ เป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนทนหนาวได้ บ่ตาย เป็นตาตายก็บ่ตาย เบิ่ง เบิ่งมันขึ้น อันใดบ่เกิดก็สิได้มาซ้ำมัน แต่ว่ามันส่วนหลาย โอ้ ส่วนน้อยมันบ่ขึ้นพี่น้อง ส่วนหลายก็เป็น โอ้ย อันนี้ตาลงเด้อ นี่เบิ่งพี่น้อง เสียบเอาตาลงเห็นบ่นี่ มันอยากเกิดอยู่เด้ มันก็เกิดแบบเอาตาลงนั่นละ เปลี่ยนใหม่ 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 หลานมาเสียบซอยตามประสา อัปเดตมันนาจ้า 20 เดือน โอเคอยู่ พอได้อยู่ พอได้ป่นอยู่ แตกใบแล้ว เขียวแล้ว มันอันหมอก หมอกลงแล้วมันก็เฮ็ดให้ซุ่ม ตัวเกิดรุ่นก็มีพี่น้อง บ่แม่นบ่เกิด มันเกิดอยู่ แต่มันเกิดรุ่น เกิดทีหลัง บ่แม่นได้มันมา บ่เป็นโรค ใบหงิกก็หลายอยู่เด้พี่น้องนี่ แตกออกมาแล้วเป็นใบหงิก แต่ก็บ่เป็นหยัง ใบหงิกก็มีหัวคือกัน แต่ก่อนนี่ถอนถิ่มเบิด เดี๋ยวนี้บ่ถอนพี่น้อง เพราะว่ามันมีหัวคือกัน ก็เลยบ่ถอน มันลาม ลามก็ซ่างมัน คนน้อยกับพ่อบ้าน เอิ้นแล้วหิวข้าวว่าซั่น โอ้ย ไปละจ้า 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 เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้อง เป็นตาตายก็บ่ตาย ทนอีหลี กำลังแตกนำก้นเยอะแยะเลย อุ้ย หาวคัก หาวคัก ขี่ซาเล้งหาวคัก <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย